สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงานอาจจะค่อนข้างเหนื่อยอยู่บ้างค่ะ อาจจะทำงานเลยเวลากลับบ้านดึก แต่ขอให้อดทนนะคะ เพราะอีกแง่มุมหนึ่งเจ้านายเขาก็เห็นคุณค่า เห็นความเก่งในตัวคุณ เหมือนเขากำลังฝึกคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่ได้ทำงานที่ใหม่ ก็ให้คุณตั้งใจเรียนรู้ลักษณะงานใหม่ หรือคุณอาจจะมีคนมาช่วยเทรนงานให้ ซึ่งจังหวะนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ให้เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์หรือทำงานมาก่อนหน้าเรา ก็ให้คุณตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ ส่วนใครที่ทำงานกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรี ขายของกลางคืนจะดีมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ดวงจะส่งเสริมกันดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ให้มากๆ เพราะมีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ให้ระวังตกเป็นเหยื่อของการตลาด โดยเฉพาะการโฆษณาลดราคาลดแลกแจกแถมต่างๆ สถานการณ์ทางการเงินก็ค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดไม่คล่องตัวเท่าที่ควร แต่มันก็เป็นการติดขัดในช่วงสั้นๆเท่านั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ระวังการกระทบกระทั่ง การมีปากเสียง การตัดสินใจที่ผิดพลาด การใช้อารมณ์เข้าปะทะกัน ถ้าใครรู้ตัวเองว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน คุณต้องลดดีกรีความร้อนแรงลงมาให้มากๆนะคะ ใช้เหตุผลให้มากขึ้น ใช้อารมณ์ให้น้อยลง จะพูดจะทำอะไรลงไปขอให้มีสติ คิดถึงผลที่จะตามมาก่อนนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะยังไม่ได้เจอใครที่เหมาะสมกับเรานะคะ เพราะถ้ามีก็อาจจะไม่ใช่คู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจนัก อาจจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกร้อนใจ ต้องมีเรื่องตื่นเต้น มีเรื่องต้องแก้ไข ต้องว้าวุ่นใจอยู่ตลอด ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มคบหาเริ่มพูดคุยกัน ก็ต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ให้มากๆนะคะ อย่ายึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ มีอะไรยอมกันได้ก็ขอให้ยอมกันค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังโรคภูมิแพ้ หรือในเรื่องของอาหารการกิน เช่น กินอาหารไม่สะอาด อาจจะเกิดอาการท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษได้นะคะ ต้องระวังด้วย โชคลาภมีอยู่นะคะ แล้วก็ได้โชคมาจากความเสน่หาก็ได้เช่นกัน เลขนำโชคของคุณคือเลข2และเลข8ค่ะ